สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาลุยบอสกวาง โดยใช้ตัวละครจากผู้กล้าโล่นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปลุยบอสกวางในวันนี้นะครับ ผมก็ขอเตือนเพื่อนๆนิดนึง ใครที่ดองกิจกรรมแล้วไม่ค่อยได้ทำเนี่ย เพื่อนๆอย่าลืมมาไล่ทำได้แล้วนะครับ เพราะตอนนี้มันก็เหลือเวลาอีกประมาณแค่ สิบ วันเท่านั้นนะ โดยเฉพาะสงครามบอสกิจกรรมคัมภีร์วิวรณ์แห่งความสิ้นหวังตรงนี้นะครับสำหรับสูตรแลกเปลี่ยนของบอสรอบนี้นะครับ บอกเลยของใน shop เนี่ยคือดีมากๆ แทบจะใช้งานได้เกือบทุกชิ้นนะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่ ใครที่ยังไม่มี costume ของนาโอฟูมิกับน้องคิซึนะ เพื่อนๆจะต้องขยันเป็นพิเศษนะครับ เพราะจำนวนเหรียญที่เพื่อนๆต้องหา มันก็จะค่อนข้างเยอะกว่าชาวบ้านนะ ก็ลองดูคร่าวๆได้นะครับ ของแต่ละอย่างเนี่ยมันใช้แลกเท่าไหร่นะ บอกเลยว่าโคตรเยอะเพื่อนๆ เอาจริงๆมันเยอะมากนะ คือมันมีสองหน้านะครับ ทั้งหน้าพิเศษแล้วก็หน้าพัฒนาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากพลาดของรางวัลเหล่านี้นะครับ ควรจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ได้แล้วนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยผมว่าไม่น่าทันแล้วนะครับ หรือถ้าขี้เกียจจริงๆ อย่างน้อยที่สุดนะครับ ควรจะสู้บอสให้ครบ สิบห้า ครั้งนะ เพื่อรับของรางวัลหน้านี้แล้วก็เพชรเพิ่มเติมอีก ห้า เม็ดด้วยนะครับ โอเคก็มา เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาหลักของคลิปนี้กันดีกว่าบอส Eikthrnir หรือว่าบอสกวางนะครับสำหรับทีมที่ใช้ในวันนี้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นเซตนี้ครับ จะมีเป็น Fitolia นะครับ เฟรแล้วก็จะมีกลาสกับเจงูนะสำหรับอุปกรณ์ทุกตัวเพื่อนๆสามารถใช้เซตโจมตี crit damage ได้เลย ถ้าใครที่ทำมาแล้วนะครับ แต่ถ้าไม่มีเป็นเซตเลือด crit damage อะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถใช้แทนได้เหมือนกันนะอาของผมเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ จะมีเพียงแค่ Fitolia เท่านั้นนะครับที่ผมใช้เป็นเลือด crit แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยผมใช้เป็นเซตโจมตี crit หมดเลยนะ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมจะไม่ใส่เซต support artifact แล้วกัน ถือว่าถัวเฉลี่ยค่าพลังไปนะครับ เพราะทีมนี้บอกเลยว่าสามารถเคลียร์บอสได้สบายมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครที่มีเซตการ์ด artifact พร้อม มันก็ยิ่งเคลียร์ง่ายกว่าเดิมนะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราก็มาลุยบอสกวางกันเลยครับ มาแล้วนะครับ โอ้โห บอกเลยว่ากวางเนี่ย <laughs> ผมไม่ได้ตกนานมากนะ คือ mechanic เนี่ยอาจจะมีจำผิดพลาดได้นะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยล่วงหน้าเลยแล้วกัน ก็สำหรับทีมนี้นะครับ มันจะมีกลาสอยู่ ต้องใช้การ์ด skill ให้ถูกจังหวะนะครับสำหรับชั้นที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็เปิดด้วยเจงูสองใบ เอาไงดี เจงูหนึ่งเฟหนึ่งดีกว่า แล้วก็กลาสนะครับ อ่ะ แบบนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวลองดู damage ครับ โอ้โห บอกเลยว่าทีมนี้ damage มันล้นมากเพื่อนๆ คือล้นเกือบทุกตัวโอ้โหดูเดี๋ยว <laughs> กลาสนี่คือยังไม่ได้ออกลงนะตายไปแล้วครับ phase แรกมา phase ที่สองนะครับ ก็ phase ที่สองนะครับเริ่มแบบนี้เดี๋ยวผมใช้กลาสเปิดเลยแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการ์ดเขามีสอง stack นะและใน phase ที่สองเราจะต้องทำการไล่สีตามกิมมิคของบอสแล้วนะครับซึ่งผมเริ่มจากสีเขียวนะครับต่อไปสีที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นสีฟ้านะครับก็เดี๋ยวผมใช้ Fitolia ก่อนหนึ่งใบแล้วก็สีแดงเฟรนะครับอ่ะไล่ไปเลยจริงๆผมว่าแค่นี้บอสก็น่าจะตายแล้วนะ ไม่เป็นไรใช้เผื่อไปได้ครับยังไงทีมเราเนี่ยมีสีเขียวสองตัวนะ โอเค ก็สังเกตสัญลักษณ์ของบอสก็ได้นะครับมันจะบอกอยู่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะต้องตีด้วยสีอะไรนะ ดูครับโอ้โห damage คือแบบล้นเหลือนะครับทีมนี้เรียบร้อยไปครับ phase ที่สาม ก็ใน phase ที่สามนะครับ อันนี้เนี่ยเหมือน phase พักผ่อนนะเราก็ควรกระจายการ์ดทุกสีนะครับให้มันพอๆกันนะก็เดี๋ยวผมใช้ Fitolia ก่อนละกันเพราะว่า Fitolia เนี่ยมีเยอะเลยนะครับ แล้วก็สีเขียวใช้ได้สีแดงเฟรใช้ได้นะครับ เอ่อประมาณนี้แล้วกัน โอเค
ぬるい。
ไปครับสบายๆนะครับบอสกวาง
相手になろう。
สำหรับบอสกวางนะครับถ้าเพื่อนๆปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของเจงูเนี่ยบอกเลยว่า คือเกือบจะทุกทีมเนี่ยมันเล่นโคตรง่ายนะ โอเค โอ้โหไม่ตายนะครับเหลือนิดนึงไม่เป็นไร ก็ถ้าไม่ตายเนี่ยเราก็ใจเย็นๆนะครับบอสกวางไม่มีอะไรน่ากลัว ต่อไปครับ เคลียร์เกลี่ยการ์ดเหมือนเดิมนะครับ ผมว่าแค่นี้ก็ตายแล้วมั้งอ่ะเอาชัวร์นะครับใช้ Fitolia ไปอีกใบ โอเค เรียบร้อยนะครับมา phase ที่สี่นะครับของชั้นที่หนึ่ง ก็สามารถใช้ ulti ไล่ปิดบอสได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดด้วยเจงูแล้วกันนะ แล้วก็ไล่ไปเลยครับ เอ้ยไม่ใช่เจงูดิเปิดด้วยกลาสนะครับพูดผิด buff เพิ่ม stat ก่อนด้วยนะครับชั้นที่สี่เนี่ยก็ต้องไล่สีเหมือนกันนะเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ
目がくらむだろう。
ตายไหมโอเค เรียบร้อยนะครับ ไป โอเค
この程度とは。
ก็มาชั้นที่สองครับสำหรับชั้นที่สองนะครับก็เหมือนเดิมเลยเล่นเหมือนชั้นแรกได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวผม ใช้เจงูก่อนนะครับสองใบ แล้วก็กลาส แล้วก็เฟครับ น่าจะไม่ตายมั้ง หรือว่าตาย คือถ้าตายนี่มันจะแรงมากนะ ผมว่าไม่น่า โอเคไม่ตายนะครับไม่เป็นไรถ้าไม่ตายเราก็ต่อไปเพื่อนๆสบายๆนะครับ สำหรับชั้นที่สองนะครับเฟสที่หนึ่งเนี่ยเขาให้เราเตรียมตัวนะพอเข้าสู่เฟสที่สองเนี่ยเราจะต้องไล่สีการ์ดนะครับผมจะต้องเกลี่ยการ์ดในมือให้มัน balance ด้วยนะก็เดี๋ยวผมใช้เป็นแบบนี้ครับ น่าจะพอแล้วมั้ง อ่ะแบบนี้แล้วกัน
臨部ゼロの方。
ใช้ไปแค่สองใบนะครับที่เหลือก็คือสลับการ์ดเอาเกรดไม้ตายนะเรียบร้อยครับมา เฟสที่สองนะครับ อย่างที่บอกไปเฟสที่สองเนี่ยเราจะต้องไล่สีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเปิดด้วยสีเขียวก่อนเราควรจะเปิดด้วยสีที่เยอะที่สุดในมือนะ อ่ะเดี๋ยวผมสีเขียวนะครับแล้วก็สีฟ้า สีแดงนะครับแล้วก็สีเขียวปิดโอเค
隙だらけ。
ก็
相手になろう。
สำหรับห้องนี้เนี่ยมันจะโดนเข้าหนึ่ง สามฮิตแรกนะ แล้วก็ฮิตสุดท้ายเนี่ยมันถึงจะเป็น damage นะครับ
臨部ゼロの方、高槻雪月花。
โอเค ก็เดี๋ยวต้องอีก turn หนึ่ง ไม่เป็นไร ใจเย็นๆ อย่าลืมสังเกตสีด้วยนะตอนนี้คือสีฟ้านะครับเราก็ต้องใช้สีแดง แล้วก็สีเขียวนะครับ แล้วก็สีฟ้าโอเค เพียสซิงเกิล โอ้โหเรียบร้อยนะครับชิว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  ไปครับเฟสที่สามนะครับมา สำหรับเฟสนี้ก็จะเป็นเฟสเก็บการ์ดเหมือนเดิมนะครับเราก็ค่อยๆไล่ใช้การ์ดได้นะเกลี่ยการ์ดในมือให้ balance นะครับก็เดี๋ยวผมเริ่มจาก ulti ของกลาสก่อนเลยแล้วกันเพิ่ม stat ให้ทั้งทีมนะครับแล้วก็การ์ดสีเขียวผมเยอะเดี๋ยวผมเคลียร์ก่อนนะอ่ะแบบนี้แล้วกันโอเค สวยไหมครับ ใครที่ปลดวัตถุศักดิ์สิทธิ์เจงูมาแล้วก็อย่าลืมพยายามเกลี่ยการ์ดใช้ตัวละใบด้วยนะมันจะได้ up rank การ์ดนะครับ
確実に終わらせてやるよ。
ตายไหมไม่น่าตายนะครับน่าจะอีก turn หนึ่ง โอเค น่าจะมีเวลาเก็บ ulti นะ turn หน้า มาครับเดี๋ยวผมใช้เป็น ulti นี่เลยแล้วกันเพราะว่า buff มันอยู่สอง turn นะ อ่ะแบบนี้ครับน่าจะโอเคนะ
隙だらけ。
ตายแล้วมั้งเนี่ย โอเคครับมา phase สุดท้ายนะครับของชั้นที่สอง รอบนี้ผมจะขอเริ่มจากสีฟ้าแล้วกันเพราะว่าการ์ดสีฟ้าในมือเนี่ยมันเยอะนะครับสีฟ้าสีแดง สีเขียว แล้วก็สีฟ้าครับไป โอ้โห damage คือล้นเหลือมากชั้นนี้
相手になろう。
น่าจะตายแล้วมั้ง สองหรือสามใบ ตายไหมกลาส
臨部ゼロの方、高月雪月花。
โอเคไม่ตายนะครับเหลือนิดนึงไปฟิโต
ぬるい。
Fitolia เรียบร้อย มาครับชั้นสุดท้ายแล้วครับ
よく頑張った。
มาครับชั้นสุดท้ายนะครับชั้นที่สามนะก็ชั้นนี้เนี่ยวิธีเล่นก็คล้ายกับชั้นที่แล้วเลยเพื่อนๆห้องหนึ่งกับห้องสามเป็นห้องเก็บการ์ดนะครับส่วนห้องสองกับห้องสี่เป็นห้องที่เราจะต้องไล่สีตาม step นะแต่ข้อควรระวังชั้นนี้ก็คือการ์ดของเจงูแส้อสรพิษอันนี้นะครับเราจะต้องเก็บไว้เพราะห้องสุดท้ายมันต้องใช้นะเพราะฉะนั้นเจงูรอบนี้เนี่ยผมจะใช้แค่ใบเดียวนะครับแล้วก็เป็นใช้เฟรกลาสนะครับแล้วก็ Fitolia นะครับอีกใบหนึ่งปิดท้าย โอเคฟาดไปครับ โหแรงนะเนี่ยตายไหม
隙だらけ。
ผมว่าตายได้อยู่นะอาจจะตายพอดีพอดีหรือเปล่า โอเคเดี๋ยว เหลือทำไมเนี่ยบอสโอ้โหเหลือนิดเดียวนะครับ คือถ้าเราใส่เซต artifact มาเนี่ยตายแน่นอนนะ ไม่เป็นไรเราก็รออีก turn ครับ การ์ดในมือผมเขียวทำไมมันเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวผมขยับนะครับที่เหลือโอเค
臨部ゼロの方、高月雪月花。
เรียบร้อยครับเฟสที่หนึ่งมาเฟสที่สองครับ สำหรับ phase ที่สองอย่างที่บอกไปเราจะต้องไล่สีนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเปิดด้วย Glass ก่อนนะครับเอ๊ะเปิดเจงูดีกว่า เจงูแล้วก็ Fitolia นะครับเฟรแล้วก็ Glass ครับไป โอ้โห Fitolia นี่แรงนะ ตายไหมห้องสอง ไม่แน่ห้องสองอาจจะตายเลยนะครับ ผมว่าตาย
歯の方。
ขั้นสามแบบนี้ไม่น่ารอด โอ้โหไม่ตายเหลือนิดนึง ไม่เป็นไร ก็มาเดี๋ยวผมเคลียร์สีเขียวนะครับ สีเขียวเยอะเลยสีฟ้าก็เยอะ อ่ะแบบนี้แล้วกัน โอเค ผมว่าแบบนี้คือ balance การ์ดค่อนข้างดีนะ โอเคเรียบร้อยครับ มา phase ที่สามนะครับเอาจริงคือเมื่อกี้ <laughs> ผมลืมดูนะว่าบอสมันมีสีอยู่เพื่อนๆต้องคอยสังเกตด้วยนะสำหรับห้องสามเนี่ยจะเป็นห้องเก็บการ์ดนะครับเราก็ balance การ์ดดีๆถ้าเป็นไม่ได้ควรจะมีทุกตัวอย่างละสองใบจะดีที่สุดนะก็เดี๋ยวผมใช้ Fitolia นะครับ หนึ่งใบ แล้วก็ Glass ต้องใช้นะครับ อืม อ่ะใช้ไปเลยดีกว่า Glass ไปเอาให้หมดเลย <laughs> เอาให้หมดเลย Glass ตายไหมเพราะไม่ใช่อะไรผมต้องการการ์ดเฟย์นะอีกหนึ่งใบ ถ้าไม่ขึ้นเนี่ยอาจจะอยากได้ห้องสุดท้าย
歯の方。亀甲あり。
โอเคน่าจะเรียบร้อย ไหม โอเคสวยครับจบนะครับห้องสามทีเดียวจบมาห้องสุดท้าย สำหรับห้องสุดท้ายนี่เลยเพื่อนๆ <laughs> การ์ดเฟย์นะครับมาใบเดียวนะ คือไม่มาเพิ่มให้ผมเลยไม่เป็นไรเราก็เล่นเหมือนเดิมนะครับเขียวฟ้าแดง แล้วก็เขียวนะโอเค เอาจริงห้องสุดท้ายเนี่ยมันต้องแบบลุ้นนิดนึงนะ
確実に終わらせてやるよ。
โอเค สวยครับ ได้อยู่ได้อยู่ เฟยยังขึ้นให้ผมนะ คือถ้ามันขึ้นเนี่ยยังโอเค ถ้าไม่ขึ้นเมื่อไหร่คือจบนะครับ มา โอ้โห บอส เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย เออ ไปครับ เริ่มจากสีฟ้านะครับ ก็รอบนี้เนี่ยเราตีบอสเข้าแล้วนะ ผมก็เอาการ์ดแรงสุดเลยนะครับ ฟ้าแดงนะครับ แล้วก็เขียว แล้วก็ฟ้า อ่ะ แบบนี้แล้วกัน โอเค ผมว่า ได้ไหม เฮ้ย ได้อยู่นะ อ่ะ สวย พอดีพอดี โอเค เรียบร้อยครับ ก็รอบนี้เนี่ยบอสไม่มีเกิดใหม่นะครับ ก็ตายเลยนะ โอเค
よく頑張った。
สำหรับบอสกว้างทีมผู้กล้าโล่วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ๋อใช่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การฟาร์มสงครามสัตว์อสูรมากเพื่อนๆ เพราะตอนนี้มันมีอีเวนต์กิจกรรมลด stamina ในการลงด่านถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกกับของรางวัลการันตีในชั้น สาม หรือว่าคอของสัตว์อสูรจะตกเพิ่มเป็น สอง เท่าด้วย ใครที่กำลังเร่งทำวัตถุศักดิ์สิทธิ์เพื่อนๆจะสามารถประหยัดเวลาไปได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับตรงนี้นะครับสำหรับระยะเวลากิจกรรมมันก็อยู่เพียงแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้น ก่อนวันอังคาร Update ครั้งถัดไปนะครับพูดง่ายๆตอนนี้ก็คือนาทีทองนะควรจะกอบโกยให้ได้มากที่สุดนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
さざ波の音に癒されてく、奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニングスター綴れば夢に眠る幻。